ยินดีต้อนรับสู่ USU Universe Secrets Untold คืนนี้เราจะพาคุณฟังสิ่งที่ฟังดูเหมือนง่าย เหมือนเป็นเรื่องของการเงินธรรมดาธรรมดา แต่จริงๆ แล้วมันเป็นพยานเงียบของทุกสิ่งที่โลกพยายามจะปิดบังมาตลอดหลายทศวรรษ ทองคำ ใช่ค่ะ ทอง ไม่ใช่คำสอน ไม่ใช่คำพยากรณ์ แต่เป็นโลหะสีเหลืองที่ไม่มีประเทศไหนควบคุมมันได้ มันไม่ได้อยู่ในมือใครคนเดียว มันไม่เสื่อมค่า มันอยู่รอดจากสงคราม และมันยังอยู่ในทุกซากปรักหักพังของโลกใบนี้ แต่คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมเวลาโลกจะพัง ทุกคนถึงพูดถึงทองก่อน ปี 2008 วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ ทองพุ่ง ปี 2020 โควิดระบาด ทองพุ่ง ปี 2022 รัสเซียถล่มยูเครน ทองพุ่ง ปี 2023 ถึง 2025 เฟดตึงดอกเบี้ย ดอลลาร์สั่นคลอน สงครามตะวันออกกลาง ทองพุ่ง อีกครั้ง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการป้องกันความเสี่ยง แต่มันคือสัญญาณว่า คนที่อยู่เบื้องหลังระบบการเงินโลก รู้แล้วว่ามีอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น เหตุการณ์ล่าสุดในเดือนมิถุนายน 2025 ที่ทำให้ทองพุ่งทะลุ 3,400 ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้แก่ 1. ความตึงเครียดอิสราเอลอิหร่านระลอกใหม่ โจมตีทางอากาศที่เกี่ยวพันกับโครงการนิวเคลียร์ ความเสี่ยง escalation ขยายวงกว้าง ตลาดหวาดผวา หันเข้าทองทันที 2. เงินเฟ้อสหรัฐไม่ลดลงแม้ขึ้นดอกเบี้ย 10 ครั้งติด CPI พคยังสูงเกินคาด เฟดเริ่มพูดเรื่องยืดเยื้อจนถึง 2026 นักลงทุนแห่หนีจากพันธบัตรมาซบทอง 3. จีนสะสมทองเกิน 2,500 ตัน แต่ไม่เปิดเผยทั้งหมด มีข่าวว่า PBOC กำลังเร่งซื้อจากแอฟริกา และซ่อนทองบางส่วนในรัฐวิสาหกิจ ทำให้ปริมาณทองในโลกหายไปจากระบบบางส่วน Shadow Reserves ในเชิงเทคนิค ราคาทองโลกตอนนี้อยู่ในจุดไม่ธรรมดา spot ทอง 3,430 ดอลลาร์ ทองไทยแท่ง 53,000 ถึง 53,400 บาท DXY ดัชนีดอลลาร์ ร่วงต่ำกว่า 103 bond yield 10 ปีสหรัฐ ชะลอและเริ่มขยับลง volume ซื้อขายทองจาก ETF ในยุโรปและเอเชียเพิ่มขึ้นประมาณ 18%ภายใน 10 วัน แล้วถ้าเราดูอนาคตล่ะ Goldman Sachs JP Morgan และ UBS มองคล้ายกันว่า ราคาทองมีโอกาสทะลุ 3,700 ถึง 4,000 ดอลลาร์ได้ ในช่วงครึ่งปีหลัง 2025 หากสถานการณ์ตะวันออกกลางรุนแรงขึ้น หรือดอลลาร์สหรัฐเริ่มเสื่อมศรัทธา และถ้าธนาคารกลางของประเทศต่างๆ เริ่มเลิกใช้ดอลลาร์กันจริง ๆ เหมือนที่บริกส์พยายามทำ ทองจะไม่ใช่แค่ปลอดภัยอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นศูนย์กลางของระบบการเงินใหม่ทันที ถามตัวเองสั้นๆ คุณมีทองอยู่แล้วหรือยัง คุณรู้หรือไม่ว่า ราคานี้เป็นจุดเริ่มต้นของอะไรที่ใหญ่กว่าแค่กำไร ต่อไปเราจะเล่าให้คุณฟังว่า ทองรู้ในสิ่งที่เรายังไม่รู้ คุณรู้ไหม ในช่วงวิกฤตใหญ่ ๆ ของโลก มีคนบางกลุ่มที่ไม่เคยตกใจเลย พวกเขาซื้อทองไว้แล้วก่อนทุกเหตุการณ์เสมอ ไม่ใช่เพราะโชคดี แต่เพราะพวกเขารู้ว่า ทองคือปฏิกิริยาลูกโซ่สุดท้าย ของระบบที่กำลังสั่นคลอน มีคำกล่าวของเรดาลิโอที่ว่า ทองคำเป็นเงินของกษัตริย์ เงินสดเป็นเงินของชาวบ้านหนี้เป็นเงินของทาส ลองย้อนดูระบบการเงินปัจจุบัน เราใช้หนี้แทนเงิน เราใช้บัตรเครดิต เราใช้เงินในบัญชีที่พิมพ์ขึ้นโดยไม่มีทองรองรับ เราใช้ระบบที่เชื่อมั่นในรัฐบาล ไม่ใช่มูลค่า แต่เมื่อการเชื่อมั่นนั้นพัง ทองจะกลับมา แล้วตอนนี้ควรทำยังไง คนที่ยังไม่มีทองเลย ควรเริ่มทยอยสะสมทันที ไม่ว่าจะผ่านทองจริง ETF หรือหน่วยลงทุน คนที่ถือทองอยู่แล้ว ให้กำหนดจุดขายทำกำไรชัดเจน เช่น 53,900 บาท หรือ 3,500 ดอลลาร์ คนที่ต้องการถือยาว ให้มองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่ไม่มีประเทศไหนแตะต้องได้ และอย่าลืมสิ่งสำคัญ ทองไม่เคยโกหก มีแต่มนุษย์ที่ไม่อยากฟังมัน ดังนั้น USU ขอสรุปวิธีอ่านสัญญาณทอง และการเอาตัวรอดในยุคเสี่ยงให้เป็นระบบ เพื่อให้คุณไม่ต้องรอจนทุกอย่างพัง แล้วค่อยเข้าใจ 1. สัญญาณว่าทองเตือนเรา ดอลลาร์อ่อนอย่างต่อเนื่อง แต่ทองพุ่งเร็วเกินกว่าที่จะอธิบายได้ด้วยค่าเงิน 2. ธนาคารกลางไม่พูดเรื่องทอง แต่แอบซื้อเพิ่มทุกไตรมาส 3. กองทุนทอง ETF ทยอยฟื้นปริมาณถือครอง แม้ตลาดหุ้นยังขึ้นอยู่ 4. ราคาทองยืนเหนือ 3,400 ดอลลาร์ได้ หลายวันโดยไม่ย่อตัวรุนแรง 5. ทองไทยมี volume ซื้อขายเพิ่ม แม้ไม่มีข่าวเร้าอารมณ์ กลยุทธ์สำหรับคน 3 แบบ 1. มือใหม่ ทองคำในพอร์ตต้องมี เริ่มจาก 5-10%ของเงินลงทุน เน้นแบบที่เข้าถึงง่าย ทองแท่ง 1 สลึง กองทุนทองหรือ ETF อย่ารอราคาถูกสุด เพราะคุณไม่มีทางรู้วันที่ระบบจะพัง 2. คนที่มีทองอยู่แล้ว จัดสมดุลความเสี่ยง ถ้ามีกำไรเกิน 20%จากราคาซื้อ พิจารณาขายบางส่วน อย่าถือแบบ all in เพราะทองก็มีรอบย่อแรง วางจุดซื้อคืนใหม่เสมอ 3. คนที่ถือทองเพื่อโลกใหม่ คุณกำลังอยู่ในกลุ่มน้อยที่เข้าใจโลกจริง จัดสัดส่วน 20-30%หากมองทองเป็นศูนย์กลางของระบบใหม่ เก็บแบบ physical จะปลอดภัยกว่า เรียนรู้วิธีตรวจสอบของแท้ ไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ เพราะระบบที่พังอาจไม่แฟร์กับผู้ที่เตรียมตัว 3. ท้ายกล่าว ทองคำไม่ได้บอกคุณว่าคุณจะรวย แต่มันบอกคุณว่า โลกที่คุณเชื่ออาจไม่อยู่แบบเดิมอีกต่อไป และในวันหนึ่งที่ทุกอย่างถูก reset คำถามจะไม่ใช่ คุณรวยแค่ไหน แต่จะเป็นคุณรอดแค่ไหน โดยที่ไม่ต้องขอใคร ขอบคุณที่กล้าฟังความจริงในวันที่โลกเลือกเงียบ USU จะอยู่ตรงนี้เพื่อพูดในสิ่งที่ไม่มีใครพูด เพื่อถามในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าถาม และเพื่อให้คุณพร้อมตอนที่อะไรบางอย่างจะเกิดขึ้น ฝากกดติดตาม กดแชร์ และส่งต่อเสียงนี้ไปให้คนที่ยังไม่ตื่น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับอีกหนึ่งความลับของจักรวาล